ในวันพรุ่งนี้ 9 เมษายน ก็จะครบรอบ 64 ปีโทรทัศน์ไทยนะคะ หรือว่าเป็นวันเกิดของอสมท แต่ว่าวันนี้นะคะที่อสมทค่ะมีการจัดงานอสมท เปิดโลกกว้างสร้างความสุข 64 ปีโทรทัศน์ไทยค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศนี่คึกคักมากๆ แล้วก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นนะคะ เราจะไปติดตามประมวลบรรยากาศตั้งแต่เช้า รวมถึงบรรยากาศสดๆ ตอนนี้กับคุณสวิตลีละพงษ์วัฒนารายงานจากอาคารปฏิบัติการบมจ.อสมทค่ะ เชิญเลยค่ะ
คุณพิภูคุณลลิตาครับอสมทได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบรมวงศานุวงศ์พระราชทานและประธานแจกันดอกไม้ในวันครบรอบ 64 ปีกิจการโทรทัศน์ไทยและวันคล้ายวันสถาปนาอสมทวันพรุ่งนี้ครับ 9 เมษายนและตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบริษัทอสมทจำกัดมหาชนถนนพระราม 9 เขตห้วยขวางสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสุริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้พระราชทานแจกันดอกไม้พระทานโดยมีนายศิวพรชมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่และคณะผู้บริหารเป็นผู้รับมอบนะครับ ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผู้บริหารและพนักงานอสมทได้ประกอบพิธีพราหมณ์และพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ พลเอกฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขประธานกรรมการพร้อมด้วยคุณศิวพรชมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นำทีมผู้บริหารบมจ.อสมทและพนักงานทำบุญตักบาตรพระสงฆ์40 รูปและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอสมทเพื่อความเป็นสิริมงคลขององค์กรและพนักงานเนื่องในโอกาสครบรอบ 64 ปีการเริ่มกิจการโทรทัศน์ไทยและวันคล้ายวันก่อตั้งอสมทวันที่ 9 เมษายนพร้อมทั้งเปิดบ้านต้อนรับคณะบุคคลทั้งภาครัฐและเอกชนครับอาทิตัวแทนบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนตัวแทนเหล่าทัพและคสช.ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นเดียวกับผู้จัดรายการและก็ดารานักร้องที่ตบเท้าเข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคราคร่ำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณวิลลี่แม็กอินทอชนะครับผู้ผลิตซิทคอมฟิตเนสเสด็จญาติแล้วก็มีคุณหนุ่มคงกระพันพิธีกรจากรายการบางอ้อด้วยสุเทนอยู่เป็น Music Move นะฮะก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันนอกจากแสดงความยินดีแล้วนะครับนี่คือคุณวิลลี่นะฮะก็มาพร้อมคณะเลยครับมาแสดงความยินดีก็ยังมีหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนต่างๆยังร่วมสมทบทุนกับอสมท เพื่อมอบให้กับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับคุณหน่องอนุโนชาก็มาด้วยเช่นเดียวกันก็จะมอบให้กับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหาบริการจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับนอกจากนี้คุณศิวพรชมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.อสมทยังเชื่อมั่นในการเป็นสถานีโทรทัศน์ระดับชาติภายใต้แนวคิดอสมทเปิดโลกกว้างสร้างความสุขปรับตัวสู้ศึกทีวีดิจิตอลครับ
ในธุรกิจโทรทัศน์นะครับเราจะต้องมีการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่เพื่อให้เราสามารถแข่งขันได้ในตลาดซึ่งแข่งขันกันดุเดือดเหลือเกินนะครับมีการปรับการทำงานปรับผังปรับรายการต่างๆเพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้ชมนะครับส่วนธุรกิจวิทยุซึ่งเราเป็นเบอร์หนึ่งมาตลอดนะครับเราจะต้องทำยังไงนะฮะให้เราคงความเป็นเบอร์หนึ่งไว้
และตอนนี้กิจกรรมในช่วงเช้าก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้ก็มีการจัดเลี้ยงอาหารบริเวณลานอเนกประสงค์อสมทส่วนช่วงบ่ายครับก็จะมีการมอบประกาศนียบัตรกำกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์และก็มอบรางวัลพนักงานดีเด่นอสมทด้วยเช่นเดียวกันและนี่คือทั้งหมดบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่ห้องโถงอาคารปฏิบัติการอสมทครับ